กราบสวัสดี FC อาจารย์น็อตตี้คนสวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์น็อตตี้พารวยทุกคนนะครับสวัสดี FC เพจตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับตอนนี้ก็มิจฉาชีพระบาดเยอะคนก็ไปตามเม้นอ่าให้ทุกคนดูด้วยว่าเพจที่มันโพสต์นะมันของจริงหรือของปลอมหรือบางครั้งเพจจริงโพสต์แต่คนมาตอบเม้นให้กดดูโปรไฟล์มันส่องมันก่อนครับว่าเป็นเพจจริงหรือเพจปลอมมาตอบต้องดูด้วยนะบางคนเนี่ยอ่าเพจปลอมเม้นเลขมั่วว่าเนี่ยแม่นหลังหวยออกงั้นก็ไปด่าผมเฉยผมไม่ได้ทำนะครับเลขผมเนี่ยเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดเหมือนว่าเมื่อกี้ครับบ่เข้าครับพี่น้องอ่าตัวจริงบอกว่าไม่เข้าเพจปลอมไปโพสต์ว่าเข้าคนไปด่าผมไอ้น็อตไอ้หลอกลวงอย่างนั้นอย่างเงี้ย เออลงเลขมั่วไอ้น็อตร้อยเลขอะไรอย่างเงี้ยไอ้คนด่าเนี่ยหนึ่งเหมือนจะฉลาดนะ เหมือนจะฉลาด แต่ว่าฉลาดที่รู้ว่าเลขนั้นมันหลังหวยออกแต่ไม่ฉลาดดูว่าไอ้เพจนั้นคือเพจปลอมแต่ดันมาด่าตัวจริง นะครับฉะนั้นก็ต้องดูด้วยแล้วก็เพจปลอมทักไปหาแอดเพื่อนไปอย่าไปรับผมไม่ทักหาใครแล้วของจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ต้องคิดอะไรเห็นแบบนี้คือปลอมครับไม่ต้องคิดไม่ต้องมาถามผมไม่ต้องคิดเลย อย่าไปคิด คือถ้าเห็นแบบนี้อุ้ยอาจารย์บอกว่าไม่ทำคือไม่ต้องไปพูดกับมันนะ ไม่ต้องไปพูดกับมันเข้าใจไหมนะครับอ่าแล้วก็ผมฝันดีใช่ไหมหลายคนวันนี้ถูกลาวเนาะถูกลาวกันถูกเพื่อนบ้านกันเต็มเลยเพราะว่าเนื่องด้วยว่าผมโพสต์หน้าเฟซผมไม่ได้โพสต์ในช่อง YouTube นะผมโพสต์หน้าหน้า Facebook บ้านฟ้าผมนั่นเองนะณัฐพงศ์สุพิษนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ให้แล้วก็ไปติดตามกันนะครับก็โพสต์ว่า ผมนอนตื่นขึ้นประมาณ เอ่อเที่ยงคืนนี่แหละผมก็โพสต์เลยว่า ผมฝันเห็นช้างใหญ่ กำลังมาหาแล้วก็มีลูกด้วย อืม ผมก็เลยว่าในฝันผมเห็นเลขด้วยเจ็ดแปดเก้าผมบอกแล้วก็มีโชคใหญ่มีลูกมาด้วยคือผมเลยบอกโชคใหญ่ก็น่าจะกำลังมาวันนี้ลาวออกห้า อ่าเจ็ดห้าแปดเก้าโอ้โหถ้าไม่เอาห้ามาขั้น ขั้นกลางนะสามตัวเลยแต่ว่าแปดเก้าก็มา ช้างใหญ่คืออะไรทุกคนไปวิเคราะห์ดู ช้างใหญ่กับเก้ากับเจ็ดเหรอเว้ยมีลูกพร้อมทั้งโศกใหญ่โศกน้อยเหรอบัดที่นี่ กำลังมาหาด้วยแล้วก็เจ็ดแปดเก้าประเดิมลาวแปดเก้าไปก่อนเลยแล้วก็เอาห้ามาใส่นี่สี่ตัวเลยอ่าก็ถือว่า แล้วก็ในฝันเห็นเลขเจ็ดแปดเก้าครับเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าเลยคือในฝันเห็นเห็นเห็นประมาณนี้เห็นประมาณนี้แล้วก็เหมือนจะมีสามสามอีกตัวหนึ่ง สามสามนี่คลับคล้ายคลับคานะครับทุกคนอันนี้อันนี้คลับคล้ายคลับคายเฉยแต่ว่าไม่ต้องไปโฟกัสหรอกโฟกัสแค่เจ็ดแปดเก้าตอนนี้อยู่ที่สำนักคนเดียวครับเพราะว่าอีกหน่อยจะจะขึ้นไลฟ์สดอีกหน่อยจะขึ้นไลฟ์สดก็เลยเข้ามาอัดคลิปก่อนอัดคลิปเสร็จก็จะขึ้นทักทาย FC สักนิดหน่อยนะครับปวดหลังครับทุกคนปวดหลัง อ่าแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งกันเข้ามาเยอะแยะนะครับก็ ขอบคุณนะครับไม่รู้จะขอบคุณยังไงหลายคนก็ส่งเข้ามาอ่า ทักทายอาจารย์น็อตตี้ส่งเข้ามาแบบ หลายอย่างครับส่งเข้ามานะครับเนาะ FC ส่งเข้ามาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับที่ส่งเข้ามาทักทายนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับอาจารย์จะพูดเรื่องแนวทางมันไอ้ลงนานแนวทางที่เพจไปทุกคนเห็นไหมที่คลิปอาจารย์ฟ้อนรำลงเลขผิดนะนะ <laughs> มันมีห้าสี่ห้าเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็ห้าแปดใช่ไหมจริงตัวสุดท้ายเป็นห้าเก้านะหรือว่าปู่จะให้ห้าแปดแล้ววะคนดูเป็นล้านเลยเออเดี๋ยวก็บอกว่าแม่นหลังไม่ออกก็ให้ไปผิดครับให้ไปผิดเขียนผิดนั่นแหละอ่ะก็เป็นว่าเดี๋ยวฟังใบแดงนะ ฟังใบแดง ฟังใบแดงแล้วกันใบแดงนะครับให้ไปเป็นลอตเตอรี่ส่วนธูปยังไม่ได้จุดอ่าธูปยังไม่ได้จุดเดี๋ยวสิร้อยจุดอยู่ดอกพี่น้องร้อยจุดอยู่ผู้เดียวอยู่ดอก อ่าเดี๋ยวอ่ะเอามาเอาใบแดงนะครับเดี๋ยวสิร้อยจุดธูปกันเด้อบาทที่นี่ อ่ะ เออ จุดเลี้ยวหลายกันนี่ มันนี่มันนี่เท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวเอาใบแดงไปก้อนแล้วกันพี่น้องธูปเดี๋ยวสิแม่ สิจุดแล้วสิบอกอีกเทียหนึ่งใบแดงนะครับที่อาจารย์ อ่าให้ไปก็คือซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้าต้องบอกก่อนว่าเป็นแนวทางอาจารย์ไม่รู้บอกอะไรนะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านไม่ใช่ว่าซื้อตามแล้วไม่ถูกมาด่าผมนะผมไม่ได้บอกให้ซื้อนะครับเลิกได้ก็เลิกนั่นแหละเบาได้ก็เบาเลิกไม่ได้เบาไม่ได้ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะมันเป็นแนวทางแล้วผมก็ไม่รู้นะอ่าซื้อลอตเตอรี่ของผมก็พูดเรื่องลอตเตอรี่นะไม่ได้ชักจูงชักนำให้ไปเล่นนะครับผมมีแต่บอกว่าเออซื้อไม่ต้องซื้อดีที่สุดนะครับพี่น้องมากกะเล่นบ่มากกะบ่เล่นซ้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้า อ่าสิบหกพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้าผมยังมั่นใจในห้าชอบยังชอบห้านะผมจะเอาห้าให้ได้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้ามีห้าอะไรบ้างห้าสี่ ห้าเจ็ด สี่เจ็ดแล้วก็ห้าเก้าครับฟังอีกครั้งห้าสี่ ห้าเจ็ด สี่เจ็ด แล้วก็ห้าเก้าครับสามตัวมีห้าสี่เจ็ดแล้วก็ห้าสี่เก้าฟังอีกครั้งห้าสี่เจ็ดห้าสี่เก้าเม็ดเดียวตัวเดียวที่ชอบสุดคือห้าสี่สี่ห้าแต่หน้าเพจผมลงห้าแปดผิดไปหรือว่าปู่ใบอะไรหรือเปล่าส่วนฝันนั้นฝันได้เลขเจ็ดแปดเก้าว่าช้างใหญ่กำลังจะมามีลูกด้วยนะครับไปตีเอาในฝันเด้อ ไปตีเอาแล้วก็อาจารย์เหมือนในฝันเหมือนโดนโอ้ผมพูดไม่ได้ผมอยู่คนเดียวน่ากลัวขนลุกโดนสิ่งไม่ดีนะครับกำลังจะทำร้ายแต่ว่า อ่าแม่ของสิ่งไม่ดีช่วยผมแปลว่าอ่า โอ้บอกหรอขนลุกครับผมขนลุกได้พี่น้อง ปอปลาออ้างปอปลานั่นแหละสิมาทำลายผมมีคนเหล่นใส่ผมโอ้ขนลุกผมอยู่ผู้เดียวครับขนลุกขนลุกขนลุกแล้วก็แต่ว่า ปอปลานะมีลูกกับแม่มาคือกัน ลูกกำลังที่ทำลายผมแต่แม่ก็เลยจัดการให้ผมแปลว่าแม่นะฮักผมในความดีของผมก็เลยบ่ทำลายผมดูแลผมนะครับ โอ้มีหอดหมูเด้งว่าในฝันพี่น้องฝันไปทั่วไปทีบแต่ว่ากะ ฝันนี่มั่นใจว่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องดีนะครับเนาะสิ่งร้ายๆเนี่ยจากคนคิดร้ายกับเฮาฝันก็แปลได้ว่า คนคิดร้ายกับเราตอนนี้รักเราซะงั้นเมตตาเราซะงั้นหวังดีกับเราซะงั้น เป็นไงนั่นแหละทุกคนแล้วก็ช้างใหญ่กำลังมาโชคใหญ่กำลังมาตั้งแต่สิบหกพฤศจิกายนนับไปเลยนะครับสี่งวดก่อนถึงงานไหว้ครูนะครับขอเรียนเชิญงานไหว้ครูนะครับทุกคนบางคนบอกอาจารย์ว่าถูกหวยไม่ถูกหวยหนูก็จะไปนะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับเนาะทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธาครับอยู่ที่น้ำมันด้วยนะครับเนาะเผื่อใครบ้างก็มาใครไม่ว่างก็รอดูไลฟ์สดแค่นั้นนะครับเนาะถามว่าถ้ามีโอกาสอาจารย์อยากให้มาไหมอาจารย์ก็อยากให้มานะอาจารย์อยากมอบเหรียญให้เพราะเหรียญแจกแค่คนที่มานะครับเนาะส่วนจะเปิดให้จองบูชาแบบบูชาก็มีแบบบูชาเป็นเนื้อดีหน่อยเดี๋ยวจะเปิดให้จองนะครับราคาจองนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับเนื้อเนื้อเนื้อเริ่มต้นนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยจองกันเดี๋ยวจะเปิดให้จองก่อนนะครับเนาะก็ สามมกราเวลาสิบโมงเช้านะครับเนาะขอเรียนเชิญงานไหว้ครูตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตนะครับตั้ง จี พี เอส ว่าตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตก็ได้หรือตั้งถ้าไม่อยากเข้าป่าตั้งว่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนพอมาถึงอำเภอนามนค่อยมาตั้งตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตมานอนนามนแถวปั๊มปตทก็มีนะครับที่พักเยอะแยะนะครับสามารถมานอนพักได้นะครับไม่ ไม่ต้องห่วงนะปีใหม่พอดีเด้อใครว่างก็ขอเรียนเชิญนะครับนอนในงานมาถึงแล้วก็จะใครจะทำโรงทานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ดี ไลน์นี้ติดต่อมานะครับจะจองที่ไว้ให้จะจองพื้นที่ไว้ให้เดี๋ยวให้ดู ไอ ดี ไลน์ครับ ใครจะทำโรงทานนะครับนี่ครับ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที ครับบอกว่าอยากทำโรงทานส่วน Facebook นั่นครับพิมพ์ชื่อให้ถูกเลยณัฐพงศ์สุพิษตอนนี้ผู้ติดตามหกแสนมีเครื่องหมายถูกสีฟ้าตามหลังในภาพนี้ยังไม่มีเพจจะอจุดน็อตสิทธิ์ปู่ใหญ่ก็ได้ตอนนี้ผู้ติดตามก็แปดแสนแล้วก็ตำหนักปู่ใหญ่เว้นวรรคอาจารย์น็อตพาเที่ยวอันนี้ เก้าจุดสอง แสนแล้วครับมีเครื่องหมายถูกสีฟ้านะครับเนาะอ่ะใครจะทำโรงทานหรือว่าใครอยากร่วมบุญอ่างานไหว้ครูนะครับเราจัดก็หลายแสนนะครับใครอยาก ผมอ่ะทำเองอยู่แล้วไม่ได้มาเรี่ยอะไรนะครับแต่ลูกศิษย์ว่าอยากต่อยอดบุญไปด้วยคนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอะไรก็อ่ามาในไลน์นี้มันมีเลขบัญชีบริษัทอยู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์เบิกมาทำบุญเด้ออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนด้วยเด้อสาธุเด้อห้าบาทสิบบาทนะครับ ก็บอกปู่แล้วว่าอยากหานับไปเลยสิงวันนี้จนถึงงานไหว้ครู อาจารย์เอาจริงแล้วนะขอบคุณทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะใครเห็นปู่ใครเห็นคลิปนี้ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ครับสิบหกพฤศจิกาซื้อยังกระไดคอยมีหาครับ หาสี่หาเจ็ดสี่เจ็ดหาเก้าครับหาสี่หาเจ็ดสี่เจ็ดหาเก้าครับสามตัวมีหาสี่เจ็ดหาสี่เก้าเด้อเม็ดเดียวหาสี่สี่หาอาจารย์เบ้าถึงแนวทางลอตเตอรี่แล้วทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ